ฮัลโหลฮัลโหลสบายดีทุกคนวันนี้คอยกสิพาทุกคนมาเที่ยวห้างเด้อทุกคนมาเบิ่งกันเด้อว่า คอยไปเที่ยวห้างมันเป็นจังใดทุกคน เป็นการมาเที่ยวห้างใหญ่ครั้งแรกทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของอา ห้างนี้เนาะทุกคน ตอนนี้คอยก็อยู่ใส่ทุกคนไทยฮู้จักไผฮู้จักแน่เนาะคืออันเมื่อกี้นะเป็นไฮไลท์ของ อ่า ทุกคนเนาะน่าจะฮู้เนาะว่าอยู่ไสเนาะ ปูกะชีเฉลยให้ทุกคนฮู้กันแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เซ็นทรัลเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด นะทุกคนเอ้ยบ่แม่นเซ็นทรัลนี่เขาเอิ้นว่าห้างนะทุกคน <laughs> นี่ทุกคนเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในที่อาโศกนั่นเองนะทุกคน ตอนนี้เขาอยู่ที่ชั้นสี่เด้อทุกคนนี่ดูดูดูทุกคนเบิ้งเบิ้งเบิ้งทุกคนนั่นก็คือบันไดเลื่อนเด้อทุกคนที่ยาวที่สุดที่เคยเห็นมานะทุกคน อันนี้ตอนนี้ก็ ลงไปชั้นต่อไปทุกคน เมื่อกี้นะอยู่ที่ชั้นนาโรงอาหารนะทุกคนที่ราคาถูกที่เคยกินมาเลยทุกคน นี่ทุกคนพาทุกคนมาเที่ยวห้างใหญ่ของเมืองกรุงเทพจ้ะทุกคน ผู้ใดเคยมาเนี่ยบอกคอมเมนต์คอมเมนต์มาเด้อผู้ใดเคยมาเคยมาแล้ว ก็คอมเมนต์กันเด้อ นี่นี่อันนี้ก็มีแต่แบบ มองไปก็ทะลุเนาะเพียงเพราะว่าเป็นกระจกนั่นเองนะอ่ะก็หันหน้ามาหาเจ้าของอีกหน้าใหญ่ๆโบกมือทักทายทุกคนแล้วก็หันกล้องหลังไปอีกทีนะทุกคน ตอนนี้คอยสิลงไปชั้นล่างนะทุกคน แต่บนล่างสุดนั่นเองนะเพราะว่ามันอยู่อ่าข้างในอีกเนาะข้างในจากที่เฮาย่างมานั่นแหละเออจากเว้าอีหยัง นั่นแหละไปไปไปเบิ่งกันทุกคน ไปเบิ่งกันว่า <coughs> คอยจะพาทุกคนไปใส่ต่อนะ นี่อันนี้จะเป็น ร้านค้าน้อยๆแน่ๆเด้อทุกคนนี่คอยมาตรงนี้ก็เป็นครั้งแรกนะทุกคนมาเบิ่งว่าเขาขายยังไงทุกคนแล้วก็มาเลาะเบิ่งทุกคน จัดไปน้ำลำไยทุกคนแปดสิบเก้าบาทคอยเสียเงินละล่ะ <laughs> คอยซื้อของแพงเกินไปอะทุกคน เออได้น้ำลำไยกับขนมทุกคนแล้วคอยก็ ไปแล้วคืนละบ่ไหวแล้วทุกคนของแพงไปนะ แพงก็แพงก็ซื้อน้ำนั่นแหละทุกคน แต่ว่าของค่อยซื้อบ้าบิ่นกับขนมมา ขนมสอดไส้หนึ่งอันนะทุกคนก็บ่แพงดอกแต่ไปเสียเปรียบทุกค่อยซื้อน้ำนั่นแหละ อยากกินน้ำลำไยจัดไปแปดสิบเก้าบาท โอ้ยมื้อนี้ค่อยใช้เงินแพงอ่าเกินโตเด้อทุกคน ไปไปเดี๋ยวตอนนี้ค่อยก็อยู่ที่บนชานชาลาของ อาโศกนั่นเองนะทุกคน ชวาบไปอีกทีหนึ่งก็อยู่ที่พร้อมพงษ์แล้วจ้ะทุกคนวันนี้สิพาทุกคนไปอ่า ไปเบิ่งสถานีพร้อมพงษ์นะว่าเป็นจังไดเนาะเขาล่ำเขาลือกันว่าอ่า สถานีพร้อมพงษ์นะเขายกอ่าป่าอเมซอนมาไว้อยู่ที่สถานีพร้อมพงษ์นะทุกคนก็เลยพาทุกคนมาเลาะเบิ่งนะนี่ย่างไปย่างมาอยู่นี่แล้วก็ถ่ายหน้าเจ้าของคือเก่านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจให้แหน่เด้อทุกคนบ๊ายบาย